รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมอดัมแบรดชอว์นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการภาษาเพื่ออาชีพอย่างเช่นเคยนะครับ รายการที่จะแนะนำภาษาอังกฤษที่ใช้ในการให้บริการลูกค้าชาวต่างประเทศนะครับ วันนี้อดัมก็ปวดเมื่อย เพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาอดัมก็ทำงานหนักนะครับ ก็เลยรู้สึกปวดแล้วก็แน่นอนนะครับ เวลาที่ปวดก็จะนึกถึงอาชีพการงานของคนไทยอาชีพหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ นั่นก็คือการนวดแผนไทยนะครับ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Thai massage หลายคนมักจะสับสนกับคำว่า massage ที่แปลว่านวดนะครับ และคำว่า message ที่แปลว่าข้อความนะครับ ลองฟังความแตกต่างนะครับ massage massage อันนี้คือนวดนะครับ แล้วก็ message message ข้อความนะครับ วันนี้อดัมก็เลยพาทุกคนมาที่ร้านนวดนะครับ เพราะว่าอดัมก็อยากจะหายเมื่อยนะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำภาษาอังกฤษที่ใช้ในการให้บริการนวดกับลูกค้าชาวต่างประเทศ เพราะว่าชาวต่างประเทศก็ชอบนวดเหมือนกันนะครับ โอเค ตามอดัมมาเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวครับ ผมอดัมแบรดชอว์นะครับ เป็นพิธีกรของรายการภาษาเพื่ออาชีพนะครับ พอดีวันนี้จะขอรบกวนพี่นิดนึงนะครับ พอดีสัปดาห์ที่ผ่านมาทำงานหนักนะครับ ปวดเมื่อยนะครับ ก็อยากจะรบกวนพี่ให้นวดนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ดีค่ะ
ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อ พี่ชื่อพี่เจนจิราค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นขออนุญาตเรียกพี่เจนได้ไหมครับ
อ๋อ ได้เลยค่ะ
ก็อยากจะรบกวนพี่ให้นวดอดัมให้หายเมื่อยนิดนึงได้ไหมครับ
โอ้ได้เลยค่ะ ว่าแต่ว่าอาจารย์อดัมเนี่ยเคยนวดมาหรือเปล่าคะ เพราะว่าถ้าคนไม่เคยนวดเนี่ยต้องใช้การนวดที่เบามือที่สุดเลยล่ะค่ะ
เคยครับนวดประจำครับ ชอบนวดแรงๆนะครับ
โอ้
ใช่ครับ ไม่ทราบว่าที่นี่มีลูกค้าชาวต่างประเทศเยอะไหมครับ
โอ้เยอะมากเลยล่ะค่ะ ลูกค้าชาวต่างประเทศเนี่ยจะชอบการนวดมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีทั้งนวดการรักษาแล้วก็นวดแบบผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยค่ะ
แล้วเวลาจะสอบถามความต้องการของลูกค้าชาวต่างประเทศเนี่ยจะใช้ประโยคอะไรครับ
ก็อย่างร้านนวดหลายๆร้านที่พี่เคยทำงานผ่านมานะคะก็มักจะมีภาษาอังกฤษควบคู่เขียนควบคู่กันกับภาษาไทยแล้วเวลาที่ลูกค้าชาวต่างชาติเข้ามาเนี่ยเขาก็จะอ่านแล้วเขาก็จะมาถามเราว่าเออนวดตัวยังไงเรียกว่าอะไรนวดน้ำมันเรียกว่าอะไรเราก็จะบอกเขาไป ก็อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะใช้ได้เป็นบางคำเท่านั้นนะคะ
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำภาษาอังกฤษที่จะใช้ในการให้บริการลูกค้าชาวต่างประเทศนะครับ การที่จะสามารถตอบคำถามของเขาได้ ก็จะดึงดูดความสนใจของเขาที่จะมาอุดหนุนร้านนวดของเราให้มากขึ้นนะครับ ให้ประจำจะได้เป็นลูกค้าประจำของเรานะครับ ก็สิ่งที่แน่นอนก็คือถ้าลูกค้าเข้ามาก็ต้องทักทายก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ต่อจากนั้นก็อาจจะถามถึงความต้องการว่าเขาอยากจะนวดแบบไหนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ภาษาอังกฤษก็จะใช้ประโยคง่ายๆนะครับว่า What kind of massage would you like today? ตามด้วย sir ที่ใช้แทนผู้ชายหรือ ma'am ที่ใช้แทนผู้หญิงนะครับ ลองดูนะครับทีละคำ
อืม
what
What
แล้วก็คำว่า kind ที่ลงท้ายด้วยนอดอควบกล้ำ kind ลองดูนะครับ kind
kind
โอ้ชัดเจนมากๆครับ
สุดยอด
เหมือนฝรั่งเก่งมากเลยนะครับ What kind ก็คือประเภทหรือแบบไหนนั่นเองนะครับ What kind of
Of
massage
massage.
อย่างที่อารัมบอกตั้งแต่ต้นรายการก็คือคนไทยหลายคนอาจจะสับสนกับคำว่า message ที่แปลว่าข้อความกับคำว่า massage นะครับ ถ้าเป็น massage ก็จะออกเป็นสระอะนะครับ massage
Massage.
Would
Would
you
you
like
like
today?
today
สมมติเป็นผู้ชาย sir
so?
เก่งมาก โอเค ท่านผู้ชมครับ ลองพูดตามมาได้ไหมครับ สมมุติมีลูกค้าเป็นผู้ชายนะครับ ก็ใช้คำว่า sir นะครับ What kind อย่าลืมควบกล้ำ nd นอดอนะครับ kind แปลว่าประเภทนะครับ What kind of massage would you like today, sir? What kind of massage would you like today, sir? แล้วถ้าเป็นผู้หญิง What kind of massage would you like today, ma'am? คุณต้องการนวดแบบไหนในวันนี้ครับ ก็บางทีลูกค้าที่เข้ามาในร้านของพี่อาจจะไม่รู้ว่าเขาต้องการนวดอะไร เขาอาจจะอยากให้พี่เสนอแนะนิดนึงนะครับว่าแนะนำให้นวดแบบนี้แบบนั้น อาจจะเป็นนวดไทยก็ได้ครับ ก็จะใช้ประโยคว่า May I recommend a traditional Thai massage? นะครับคำว่า may ก็จะใช้ในการขออนุญาตที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือขออนุญาตที่จะแนะนำนะครับ ลองพูดตามมาดำครับ may
May
May I
May I
โอเคไปคำต่อไปก็จะเป็นคำที่ยาวนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ recommend
Recommend.
ถูกต้องนะครับ ควบกล้ำ nd ตอนท้ายด้วยนะครับ recommend recommend ก็คือแนะนำนั่นเองนะครับ หรือเสนอแนะก็ได้ครับ A
R
Traditional อันนี้จะยากหน่อยครับ traditional
Traditional.
คำนี้ก็มาจากคำว่า tradition ที่แปลว่าประเพณีนะครับ เติม al ก็กลายเป็นคำคุณศัพท์นะครับ ที่ขยายความให้กับคำว่า massage ที่เป็นคำนามแปลว่าการนวดใช่ไหมครับ การนวดแบบประเพณีไทยนะครับ หรือการนวดไทยนั่นเองนะครับ โอเค ท่านผู้ชมครับ ลองพูดตามมาดามทีละคำนะครับ May I recommend a traditional Thai massage? May I recommend a traditional Thai massage? ขอแนะนำนวดแผนไทย แล้วไม่ทราบว่าถ้าสมมติมีลูกค้าชาวไทยทั่วไปเข้ามาในร้านของพี่เจน แล้วก็ถามถึงประโยชน์ของแผนไทยเนี่ยพี่เจนจะตอบว่าไงครับ
ก็จะตอบว่าการนวดเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายช่วยเรื่องการคลายเครียดได้นะคะแต่ว่าพี่สงสัยว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติเข้ามาล่ะคะอาจารย์ว่าเราควรจะพูดกับภาษากับคนชาวต่างชาติเนี่ยยังไง
อ๋อ อืม ก็พูดเหมือนกันนะครับแปลตรงตัวได้นะครับ ก็คือ it's ก็คือ it is ลองพูดตามมานะ it's
Is
ใช่ครับ it's ก็จะมีเสียงทอทอสอควบกล้ำครับ it's
It's
relaxing นะครับ relaxing ลองพูดคำว่า relaxing
Relaxing.
เก่งมากนะครับ It's relaxing มันผ่อนคลายนะครับ and helps reduce stress ซึ่งหมายถึงว่ามันช่วยลดความเครียดหรือคลายเครียดนั่นเองนะครับ โอเค ท่านผู้ชมครับ ลองพูดตามมาดามครับ It's relaxing and helps reduce stress. It's relaxing and helps reduce stress. มันผ่อนคลายและช่วยลดความเครียดหรือช่วยคลายเครียดนั่นเองนะครับ พี่เจนครับไม่ทราบว่าที่นี่ราคาแพงไหมครับ
โอ้ไม่แพงเลยค่ะแถมนะคะที่นี่เนี่ยมีโปรโมชั่นด้วยนะคะก็คือนวด4ครั้งแถม1ครั้งค่ะเอ๊ะว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะต้องพูดประโยคเหล่านี้กับชาวต่างชาติเนี่ยต้องใช้ประโยคอะไรล่ะคะอาจารย์
ก็เอาอย่างนี้เราแยกเป็น 2 ประโยคนะครับ ประโยคแรกก็จะเป็นการบอกลูกค้าชาวต่างประเทศว่ามีโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือ we have a promotion going on right now นะครับ ลองพูดตามมานะ we have
We have
ซึ่ง we ก็คือพวกเราที่ร้านใช่ไหมครับ we have อย่าลืมลงท้ายด้วย v นะครับ ถ้าไม่เพิ่มเสียงที่ลำคอออกเสียง v ก็จะกลายเป็นคำว่า half half ที่แปลว่าครึ่งหนึ่งนะครับ half แต่ถ้าเป็น have อันนี้จะเป็นมีนะครับ พวกเรามี A promotion ก็คือ promotion นะครับ เป็นคำทับศัพท์ใช่ไหมครับ ฝรั่งก็จะออกเสียงว่า promotion ลองพูดตามมาดาม promotion
Promotion.
ถูกต้องครับ เก่งมากครับ promotion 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 นั่นเองนะครับ We have a promotion going on right now. Going on right now ก็คือมีในช่วงนี้นะครับ มีโปรโมชั่นในช่วงนี้นะครับ ลองพูดตามมานะครับท่านผู้ชมครับ We have a promotion going on right now. We have a promotion going on right now. ช่วงนี้มีโปรโมชั่น แล้วไม่ทราบว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
อ๋อโปรโมชั่นก็คือนวด4ครั้งแถม1ครั้งค่ะ
อ๋อ ถ้าจะพูดเป็นภาษาอังกฤษก็จะพูดง่ายๆนะครับว่า If you get four massages ถ้านวด 4 ครั้ง If you get four massages, you get one free แถม 1 ครั้ง โอเค ท่านผู้ชมครับ ลองพูดตามมาดามครับ If you get four massages, you get one free. ถ้านวด 4 ครั้ง แถม 1 ครั้ง If you get four massages, you get one free. ถ้านวด 4 ครั้งก็ได้ 1 ครั้งฟรีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทบทวนที่เราเรียนมานิดนึงนะครับเมื่อกี้อาดัมสอนว่า What kind of massage would you like? ที่เราจะใช้กับลูกค้าชาวต่างประเทศตอนที่เขาเข้ามาช่วงแรกๆนะครับ บางคนอาจจะต้องแนะนำนะครับ ว่าจะนวดแบบนี้แบบนั้น แต่ส่วนอีกบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าอยากจะนวดแบบไหนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเกิดคำถามขึ้นมานะครับมีการนวดแบบไหนบ้างครับไม่ทราบครับ
อ๋อ การนวดเนี่ยก็จะมีหลายแบบมากเลยนะคะก็จะมีการนวดตัวการนวดน้ำมันการนวดเท้า
อืม
แล้วก็การนวดประคบสมุนไพรค่ะแต่ว่าอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยจะต้องใช้คำเหล่านี้กับชาวต่างชาติเนี่ยพี่จะต้องพูดคำว่าอะไรบ้างล่ะคะ
อืม ก็เริ่มจากคำว่านวดตัวก่อนนะครับ
อ๋อนวดตัวก่อน
ตัวก็คือ body นะครับ body แล้วก็ตามด้วยคำว่า massage body massage
Body คือคนไทยเนี่ยชอบพูดคำว่า body
จริงๆ ถ้าพูดคำว่า body ก็เข้าใจนะครับ แต่ถ้าอยากจะได้สำเนียงเหมือนฝรั่งก็พูดว่า body body
body ไม่ใช่ภาษาเหนือนะคะ
<laughs> body ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ครับ body massage นะครับ นวดตัวนะครับ body massage นะครับ แล้วคำต่อไปก็คือคำว่านวดน้ำมันนะครับ
นวดน้ำมันใช่ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าพอจะทราบคำว่าน้ำมันภาษาอังกฤษไหมครับ
ใช่ออยหรือเปล่าคะอาจารย์
ถูกต้องนะครับ แต่ก็ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะใช้อีกสำเนียงหนึ่งนะครับ เป็น
ค่ะ
oil
อ๋อไม่ใช่โอโยโยนะคะ
อันนั้นคืออาหารญี่ปุ่นครับ แสดงว่าชอบทานใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ
อาหารญี่ปุ่น
ก็นิดนึงค่ะอาจารย์
<laughs> ก็ถ้าเป็นนวดน้ำมันเขาจะใช้คำว่า oil massage นะครับ
อื
massage ก็คือนวดเหมือนเดิมนะครับ
ม ค่ะ
oil ก็อาจจะแยกเป็น 2 พยางค์ก่อนนะครับ oil
พี่พูดตามได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอยโย
ถูกต้องนะครับ oil เก่งมากนะครับ แล้วคำต่อไปก็คือคำว่า
นวดเท้าค่ะ
ถูกต้องนะครับ นวดเท้าก็คือ foot massage
Foot
ถูกต้องนะครับ foot massage
Foot massage
ถูกต้องนะครับก็คือนวดเท้านั่นเองนะครับคำสุดท้ายก็คือคำว่า
นวดประคบสมุนไพรค่ะ
โอเค เดี๋ยวมาทำความเข้าใจกับคำว่าสมุนไพรก่อนนะครับ ก็คือ herb นะครับ herb
อื ที่คนไทยชอบเรียกว่า herbal หรือเปล่าคะ
ก็ออกเสียงเป็น herb ก็ได้นะครับ แล้วเติม al ตอนท้ายกลายเป็นคำคุณศัพท์นะครับ ที่ขยายความให้กับการนวดนะครับ
ค่ะ
massage นะครับ สรุปแล้วก็คือ herbal
Herbal
massage
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นคำเดียวถ้าเป็น herb herb ก็แปลว่าสมุนไพรนะครับ แต่ถ้าจะมา
อื ม
ขยายความให้กับ massage ก็ต้องเติม al ตอนท้ายนะครับ กลายเป็น herbal massage
Herbal ค่ะ
ลองดูนะครับ herbal
Herbal
massage
massage
ถูกต้องนะครับ
เอ๊ะอาจารย์คะถ้าเกิดว่าในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยจะต้องทำการนวดตัวหรือว่านวดอะไรต่างๆแล้วเนี่ยแต่ว่าจะต้องมีการเตรียมตัวก่อนเช่นการถอดรองเท้าการล้างเท้าหรือว่าการเปลี่ยนชุดเป็นชุดที่สบายๆในการนวดหรือว่าเป็นการถอดเครื่องประดับเนี่ยพี่ควรจะใช้ประโยคไหนบ้างคะ
ก็เอาประโยคแรกนะครับก็คือช่วยถอดรองเท้าก่อนนะครับ ก็ อาจจะใช้ประโยคนี้ please take off take off ก็แปลว่าถอดนะครับ take off your shoes นะครับ ลองพูดตามมาดาม please
Please
take off
take off
your shoes
your shoes.
อ๋อ เก่งมากนะครับ ลองพูดตามมาดามครับ please อย่าลืมควบกล้ำ pl ถ้าพูด peas ก็คือถั่วลันเตานะครับ please นะครับ please take off ซึ่ง take off ก็แปลว่าถอดนั่นเองนะครับ your shoes please take off your shoes กรุณาถอดรองเท้าหน่อย
แล้วถ้าเกิดคำว่าล้างเท้าล่ะคะเราจะต้องใช้คำว่าอะไรบ้าง
ก็น่าจะใช้คำว่า let's wash your feet นะครับ
อ๋อ
ซึ่งคำว่า feet ก็คือเท้าสองข้างนะครับ ต่างจากคำว่า foot ที่แปลว่าข้างเดียวนะครับ เท้าข้างเดียวนะครับ โอเค เอาใหม่นะครับ Let's
Let's
Wash
wash
your feet
your fish.
ถูกต้องนะครับ Let's wash your feet ก็คือเราล้างเท้าของคุณดีกว่านะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยต้องการจะให้ลูกค้าเปลี่ยนชุดเป็นชุดที่สบายๆก่อนการนวดล่ะคะเราจะต้องพูดคำไหนกับลูกค้าบ้างคะว่าขอให้คุณเปลี่ยนชุดให้หน่อยค่ะ
ก็อาจจะใช้คำว่า please เหมือนเดิมนะครับ กรุณา change เปลี่ยนนะครับ change your clothes นะครับ ซึ่งคำว่า clothes ก็คือเสื้อผ้านะครับ หรือชุดก็ได้ครับ Please change your clothes กรุณาเปลี่ยนชุดให้หน่อย Please change your clothes
อืม
เอาตามมาดำทีละคำก่อนครับ Please
Please
แล้วก็ change
change
your
your
เก่งมากครับ สำเนียงได้นะครับ ไม่ใช่ your นะครับ ภาษาอังกฤษไม่มีสระอัวนะครับ มีแต่ your หรือ your นะครับ clothes
clothes.
เก่งมากนะครับ เสียง th มันจะยากหน่อยนะครับ ต้องแลบลิ้นออกมานะครับ clothes แล้วก็ตามด้วยเสียง s ด้วยนะครับ clothes โอ้โห มันยากนิดนึงครับ แต่พูดตามมานะครับ ช้าๆ clothes
หลังจากที่ลูกค้าเปลี่ยนชุดแล้วเนี่ยพี่ต้องการให้ลูกค้าเนี่ยถอดเครื่องประดับออกให้หมดเพื่อว่าสะดวกสบายในการนวดด้วยเนี่ยเราจะต้องใช้ประโยคอะไรบ้างคะ
ก็เดี๋ยวเราทำความรู้จักกับคำว่า jewelry ที่แปลว่าเครื่องประดับก่อนนะครับ ก็คือ jewelry ลองพูดตามมานำ jewelry
Jewelry.
jewelry ก็คือเครื่องประดับนั่นเองนะครับ
ค่ะ
เราใช้คำเดิมนะครับที่แปลว่าถอดนะครับ Please take off your jewelry ลองพูดตามมานะครับทีละคำครับ Please
Please
take off
take off
ก็คือกรุณาถอด your
your
jewelry
jewelry.
เก่งมากครับ เก่งมากครับ ยกนิ้วให้นะครับ เก่งมาก thumbs up แล้วพี่เจนเมื่อยปากหรือยังครับเนี่ย
อ๋อก็เมื่อยนิดหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำให้พี่เจนพักก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูช่วงรู้ใจได้ลูกค้ากันก่อนครับ
รู้ใจได้ลูกค้า นวดแผนโบราณของไทยเป็นการผสมผสานระหว่างวิทยาการและศิลปะเข้าด้วยกัน วัดโพต้นกำเนิดการแพทย์แผนไทยและการนวดแผนโบราณได้มอบความรู้อันเป็นวิทยาทานให้คนหลายต่อหลายรุ่นได้นำไปประกอบอาชีพจนกระทั่งในปัจจุบัน นวดแผนโบราณของไทยเป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก ในประเทศไทยร้านนวดแผนโบราณเกิดขึ้นมากมายแต่ละร้านมีเทคนิคการให้บริการต่างๆกันไปเพื่อดึงดูดลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ปัจจัยสำคัญของร้านนวดแผนโบราณคือผู้นวดที่มีคุณภาพ ความชำนาญ สถานที่ตั้งของร้านที่เหมาะสม มีบรรยากาศผ่อนคลาย ภายในร้านจัดตกแต่งให้มีสุขอนามัยที่ดี พนักงานให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น มีมารยาทที่พอเหมาะพอควร ให้ความใส่ใจต่อความสะอาดของเครื่องแต่งกาย อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการนวด และราคาที่พอประมาณ เหล่านี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าส่วนใหญ่ให้ความสนใจ เพื่อที่จะตัดสินใจใช้บริการ และเป็นลูกค้าประจำในครั้งต่อไป สิ่งสำคัญอีกประการก็คือ ความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นข้าวของต่างๆของลูกค้า เมื่อให้บริการนวดเสร็จแล้ว ผู้ให้บริการที่ดีควรเตือนให้ลูกค้าตรวจดูข้าวของว่า ลืมอะไรไว้หรือไม่ โดยใช้ประโยคว่า
Please check your belongings. Please check your belongings.
นอกจากนั้น ราคาที่เป็นธรรม หรือที่เรียกว่า
Reasonable price. Reasonable price.
รวมทั้งการคิดจำนวนชั่วโมงนวดในแต่ละครั้ง มีมาตรฐานถูกต้องเสมอ ร้านนวดแผนโบราณที่มีปัจจัยเหล่านี้ครบถ้วน ก็จะเป็นร้านที่สามารถดึงดูดลูกค้าไว้ได้จำนวนมากและยาวนาน
เออแล้วอย่างนี้ถึงขั้นตอนที่จะ ทำการนวดแล้วล่ะค่ะแต่ว่าพี่เนี่ยจะต้องบอกกับลูกค้าก่อนค่ะว่าให้ลูกค้าน่ะทำตัวตามสบายนะคะแล้วก็
อืม
ให้ลูกค้าน่ะนอนราบลงไปแล้วก็นอนหงายนอนคว่ำคำเหล่านี้ค่ะพี่จะต้องใช้ประโยคอะไรบ้างคะ
จริงๆคำง่ายๆนะครับ ถ้าจะบอกให้นอนลงนะครับ ก็ใช้คำว่า please lie down นะครับ ลองดูนะครับ
อืม
please
Please
lie
lie
down นะครับ please lie down
Please lie down
ถูกต้องนะครับ
ค่ะแล้วคำว่านอนหงายล่ะคะเราจะต้องใช้คำไหน
ก็จะใช้คำว่า please lie on your back นะครับ ลองดูนะครับ please
Please
lie
lie
on your back
on your back.
ถูกต้องนะครับ แล้วพี่เจนมีประสบการณ์ตลกๆจะเล่าให้เราฟังไหมที่แบบเกิดขึ้นเวลานวดลูกค้า
โอ้โห เยอะแยะเลยล่ะค่ะอาจารย์ ก็บางทีนะคะมีลูกค้าที่ประเภทบ้าจี้จักกะจีเวลาหมอลงมือนวดเนี่ยก็จะจักกะจีคิกคักคิกคักคิกคักกันไป <laughs> ก็จะหัวเราะทั้งลูกค้าทั้งหมอนวดไปด้วยในตัวเลยล่ะค่ะอาจารย์อาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่านวดอยู่เนี่ยลูกค้าเกิดมีอาการเกร็งขึ้นมาล่ะคะอย่างเงี้ยเราจะต้องใช้ประโยคไหนกับลูกค้าคะ
ถ้าจะบอกให้ไม่เกรงไม่ตึงก็อาจจะใช้ประโยคว่า please don't be tense นะครับ ลองพูดตามมาดาม please
Please
don't be
don't be
tense
tense.
ถูกต้องนะครับ พูดตามมาดามอีกครั้งหนึ่งนะครับ please don't be tense. Please don't be tense. กรุณาอย่าเกรงกรุณาอย่าตึงนั่นเองนะครับ หรือถ้าอยากจะพูดง่ายๆ อาจจะพูดแค่ว่า please relax ลองพูดตามมาดาม relax
Relax.
ถูกต้องนะครับ มีเสียงคอสอควบกล้ำตอนท้ายคำนะครับ relax
Relax.
ใช่ครับ โอเค ลองดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ please กรุณา relax Please relax. ทำตัวสบายๆผ่อนคลายนั่นเองนะครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่าเรานวดเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้ากำลังจะกลับแล้วเนี่ยแต่ว่าเราอยากจะบอกลูกค้าว่า กรุณาตรวจเช็คสิ่งของก่อนที่คุณจะกลับออกไปนะคะเราจะต้องพูดกับลูกค้าว่าอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นอดัมน่าจะใช้ประโยคว่า please make sure ซึ่ง make sure ก็คือทำให้แน่ใจว่า please make sure you have everything ก็ได้นะครับ ลองพูดตามมานะครับ please make sure
Please make sure
you have
you have
everything ลองดูนะครับ everything
everything.
โอเค ท่านผู้ชมครับ ลองพูดตามมาดามนี้ครับ please make sure you have everything ซึ่งในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าทุกอย่างที่คุณนำมาที่นี่นะครับ Please make sure you have everything.
แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาใช้บริการอีกครั้งหนึ่งล่ะคะเราจะต้องพูดกับลูกค้าว่ายังไงคะ
ก็ถามเขาว่าคุณอยากจะกลับมาแล้วก็นวดอีกครั้งหนึ่งไหม โดยพูดว่า Would you like to come back again กลับมาอีกครั้งหนึ่ง and get another massage แล้วก็นวดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ลองดูนะครับท่านผู้ชมครับ สู้พี่เจนได้ไหม คงไม่ได้ครับเขาเก่งมากๆนะครับ <laughs> สำเนียงเก่งมากๆนะครับ ลองดูนะครับ Would you like to come back คุณอยากจะกลับมา Would you like to come back and get another massage? Would you like to come back and get another massage? คุณอยากจะกลับมาและนวดอีกครั้งหนึ่งไหม วันนี้พี่เจนได้ภาษาอังกฤษไปเยอะเลยนะครับ อย่าลืมนำมาใช้กับลูกค้าชาวต่างประเทศบ่อยๆนะครับ จะได้จำได้ แล้วตอนนี้จำได้หมดหรือยังครับเนี่ย
โอ้โหก็พอจะจำได้บ้างค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเยอะมากเลยเนี่ยพี่คงจะจำไม่ได้ทั้งหมดเลยค่ะว่าแต่ว่าคราวหน้าเนี่ยอาจารย์จะแวะมาให้คำแนะนำอีกหรือเปล่าคะ
ได้ครับได้เลยนี่ครับ แต่ขอนวดฟรีก็แล้วกัน
โอ้โห
โอเคสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วในรายการภาษาเพื่ออาชีพนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับก็คือ อย่าลืมภาษาอังกฤษพูดได้ไม่อายใครนะครับสำหรับวันนี้อดัมกับพี่เจนจิลาต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เจนครับถามหน่อยครับ มีนวดหนักๆไหมครับ
โอ้โหสำหรับอาจารย์อดัมนะคะมีอยู่หนึ่งนวดค่ะ
คืออะไร
คือนวดด้วยไม้กระบองสนใจไหมคะ
ไม่สนใจอ่ะ
เอามาสักหนึ่งนวดดีกว่าค่ะอาจารย์